เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องกันทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายซีโร่ทีวีนะครับผมโอเควันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ไม่รู้นะ แต่เราจะไปที่ PvP เลย เราไม่กลัวครับ อีอีครับ เราไม่กลัว ระดับนี้แล้ว ไม่ต้องกลัว PvP ต่อเลย เอ่อผมได้การที่ผมเล่นไปครับ ดูครับ skill ครับ ดูครับ ฆ่าไปหนึ่งตายไปหกครับ เก่งปะล่ะ เก่งป้า โอเค มึงจะโบมึงจะโหดไปไหนไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหถามจริงอะจะโหดไปไหน โอเค เราไม่ยุ่งกับไอ้นั่นแล้ว เราต้องไป PvP สองแล้วมั้งอย่างนี้ ช่วยไม่ได้ฮะ ต้อง PvP สองอย่างเดียวแล้ว เนื่องจากมีไอ้ชุดเหล็ก ดาบเพชร ไอ้นั่นก็น่าจะเล่นนานนะนะเซิร์ฟนี้ โอ้ skin ไม่ขวัญด้วย skin ไม่ขวัญซะด้วย โอเค ตาย แหลก กระตุก กระตุก โอเค โอเค แล้วจะทำยังไงเนี่ย โอเค กระตุกฮะ กระตุกนะฮะ ผมตัดไปตอนที่ กลับมาดีๆแล้วกันนะครับ โอเค ตัด โอเค เราก็มาอยู่กับใน เซิร์ฟนี้กันอีกแล้ว โอเค เราจะไป PvP ต่อเลย ทำไมมันมีไอ้ดาบเพชรวะ มันเล่นนานแล้วเหรอ ผมอยากรู้จริง ผมสำหรับครับว่าผมเคย PvP PvP เก่งกว่านี้นะ โอเค ฆ่าไปสอง โอเค รอเลือด regen ครับ เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับใครฮะ รอเลือด regen ก่อน รอเลือด regen regen สิ regen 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 สิพวก เอาแบบให้เต็มเลยนะพวก แบบเต็มๆแบบเต็มๆ เร็ว อีกครึ่งเดียวเอง โอเค ใครมาตอนนี้ผมก็พร้อมไฟ พร้อมครับ พร้อมไฟ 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 โอ้ย พร้อมไฟ พร้อมไฟแล้ว โอ้โห มีคนเข้ามาอีกคน รัดเหรอ รัดเหรอ แมวพวกแมว ไม่เอาพวก ไม่เอา ไม่เอา เราไม่อยากสู้กับนาย เราไม่อยากสู้กับนายพวก เออ มันจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย จะวิ่งเร็วไปไหน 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 โอเค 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 เลือดรีเจนสำนีแล้ว อาย อย่าตาย โอ้ ตายครับ จนได้ครับ เอาจนได้ฮะ ไปต่อครับ เนื่องจากเมื่อกี้เลือดรีเจนไม่พอ เราต้องเอาคืน เอาคืน เอาคืน เออ แค้นครับ ตอนนี้ แค้นมากครับ โอเค ไอ้ดาบเพชรมาอีกแล้ว fucking มากเลย โอเค เนี่ย ไอเนี่ย ไอเนี่ย หาเรื่องเหรอครับ ลืมใส่หมวก โอเค พี พี ต่อครับ ไม่ได้ฮะ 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 ต้อง PVP ต่อ PVP ต่อ โอเค เราต้องค่อยๆเล่นไปฮะ ตอนต่อสู้หนึ่งครับ โอ้โห มึงจะ พี มึงจะ มึงแฮกเปล่าวะ มึงแฮกเปล่า ถามสิ มึงแฮกเปล่าวะ ถามสิ แฮกได้แฮกเปล่าเนี่ยพวก ถ้านายไม่แฮกนี่เราไม่เชื่อนะเนี่ย โอเค กี่นาทีละ ห้านาที โอเคครับ ไม่เป็นไรฮะ ห้านาทีก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่เป็นไร เรื่อยๆ เรื่อยๆ พี พี หนึ่ง มา โอเค มันจะเก่งไปไหนกันวะ จะเก่งไปไหน โอ้ฟักมากครับ ไม่เป็นไร เราจะต้องชนะให้ได้ครับ ตานี้ครับ ต้องคิวมากกว่าหนึ่งคิวครับ ตานี้ครับ มากกว่าหนึ่งครับ โอเค มาเลย กูมาเข้ามากระโดดแล้ว ฟัก ฟักมาก ถ้าฟักไปไหน ไอตัวนี้ โอเค ไม่เป็นไร เราไป พี วี ซี ไอ้ พี วี ซี หน่อย PVP สองแล้วกัน สองครับ ดูสิ ดูสิ PvP หนึ่ง โดนครับ เต็มเต็ม มึงด่าเพชร มึงจะเข้ามาทำไมอีกวะ กูรำคาญด่าเพชรจริง เออตายครับ หลับ เอาละครับ ชุดเกราะดีกว่าด้วย โอ้โห ไปแล้ว ไปต่อฮะ ต่อต่อต่อ ต่อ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 เลย ไปต่อเลย ต่อครับ PvP หนึ่งแล้วกัน จะ อันนี้ไปไหนวะเนี่ย จะอันนี้ไปไหน จะไปไหน จะรีบตีไปไหน เฮ้ย อะไรเนี่ย จี ที เอ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ยุ่งอะ เราต้องชนะฮะ โอเค อันนี้เท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพัน ห้าพัน โอ้โห พัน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 สามสาม โอเค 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 ห้าพัน โอเคฮะ เราอยาก enchant มากเลยตอนเนี้ย อยาก enchant enchant เนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งพัน fuck โอเค ไม่เป็นไรฮะ เราต้องไป พี พี PvP ต่อ โอเค แปดนาทีแล้วเหรอ มีตังค์อยู่สองร้อยฮะ ต้องชนะสิบตาเลยเหรอถึงจะได้ตั้งพันหนึ่ง สิบสิบสามสิบโอ้โห มันต้องเล่นเก่งมากเลยที่ได้เกาะเพชรเนี่ย โอเคเราเกิดตรงนี้ อ้าว เราแหลกหรือว่าไม่มีใครมาเล่น เราแหลกเหรอ เราแหลกหรือว่าไม่มีใครมาเล่น น่าจะไม่มีใครมาเล่นนะ น่าจะ โอ้โห มีคนมาแล้ว โดนเข้าก่อนเลย โอเค ไปต่อฮะ โอ้โห แล้วเกิดมาสภาพอย่างนี้ก็ แหลกโคตร แหลกโคตรครับ พูดตรงๆครับ แหลกโคตรครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ อ๋อ ไม่ต้อง ขอตัดละ ไม่ต้องตัดละ ไปต่อเลย โอ้โห skill ผม ถ้าเล่น ถ้าเล่นในคอม ผมจะแบบ ยังไงอะ ผม PvP เก่งกว่านี้ ผมไม่ถนัดในโทรศัพท์ โอเค ต่อเลย มันมามันก็เล่นก่อนเลยเหรอ มึงจะโค้งไปไหนวะ โอ้โห มันใช้จอยครับ เมื่อกี้ รับรองครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ จอยครับ โอเคฮะ เมื่อกี้มันใช้จอย เราก็อย่าไปกลัว โอเค ใช้จอยใช่ไหม ใช้จอย ใช้จอย โอเค เรารีบไปครับ ตอนนี้เลือดมันเหลือน้อยแล้ว โอเค รีบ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 เร็ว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  แล้วมาแล้วเราก็แหลก เราก็โดนฆ่าสิ เออ เออ ใช่ อย่าแหลกสิ ตอนนี้อะไรพังบ้าง โอ้โห ชุดทนมาก ชุดหาอะไรทนชิบหาย แหม อย่างทนนะชุดอะ โห ดาบเพชรอีกแล้ว กูเกลียดมึง กูเกลียดมึง กูเกลียด กูเกลียด เกลียด กูเกลียด กูเกลียด กูเกลียดมึง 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 โอเค ไปต่อ ไปต่อฮะ สกินฮีโร่บาย โอ้โห ถ้าผมเล่นแบบนี้ไม่มีใครชนะผมแล้วนะ แล้วมันมันหลุมฆ่าเรา โอ้ฟัก โอเค ตัดคลิป ไม่ตัดละ โอเค เดี๋ยวผมขอปิดคลิปแล้วกัน ไม่ไหวแล้วฮะ ไม่ไหวจะทนแล้ว โอเค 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 โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเค ดูใต้ดูได้คลิปนะครับ ใต้คลิปนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นนะครับ โอเค ใต้คลิป อย่าลืมครับดูกันด้วย มีกิจกรรมครับสุ่มละครับสุ่มรับบัตร True Money จำนวน สามร้อยครับ จะมีสอง จะมีจะมีผู้โชคดีสองคนนะครับผม ที่จะได้รับบัตร True Money จำนวน คนละร้อยห้าสิบ โอเค อย่าลืม กด Sub กดไลค์และกด Subscribe แล้วก็กดแชร์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับผมที่จะเอามาสุ่ม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ